ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์แชร์ข่าวประจำวันที่ 4 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่สะดวกไปเลือกตั้งในวันจริงนะครับ สามารถเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนได้ ซึ่งการลงทะเบียนครั้งนี้จะหมดเขตภายในวันที่ 9 เมษายนนี้ ดูคลิปนี้แล้วทำตามคุณจะไม่เสียสิทธิ์แน่นอนนะครับ อย่างแรกนะครับให้คุณเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการเลือกตั้งนะครับ โดยชื่อว่า Smart Vote สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Android แล้วก็ใครที่ใช้ Apple นะครับหรือว่า iPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ชื่อเดิมเหมือนกันเลย Smart Vote นะครับ SMART VOTE นะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณเนี่ยเข้าไปที่แอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วกดเลือกตั้งสสเมนูนี้นะ กดเข้าไปมันจะมีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ดูเมนูอันนี้นะฮะ อันแรกด้านซ้ายมือนะครับ กดตรวจสอบสิทธิ์แจ้งเหตุและลงทะเบียนเลือกตั้ง เมื่อคุณกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้คุณเลือกเมนูแรกนะครับ หน้านี้ กดตรวจสอบรายละเอียด คลิกเข้าไปเลย จากนั้นกดยืนยันอันนี้คือ 4 ขั้นตอนไปต่อนะฮะ ต่อด้วยการลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตนะครับ ให้คุณเนี่ยกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ ชื่อนามสกุลของคุณนะฮะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสประจำบ้านกรอกไป จากนั้นก็กดตรวจสอบข้อมูล เมื่อข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะฮะ ก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นให้คุณนะครับลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตได้เลยนะครับ ก็ใส่ข้อมูลของคุณไปนะครับ จากนั้นการลงทะเบียนก็สำเร็จแล้วให้กดปิดทันที ก็ถือว่าคุณสามารถเลือกตั้งล่วงหน้า แล้วก็นอกเขตที่คุณเนี่ยไปเลือกตั้งได้นะครับ ในกรณีที่คุณเนี่ยไม่สะดวกกลับไปยังเขตเลือกตั้ง แล้วก็คุณไม่ว่างในวันที่ 14 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนั่นเอง เพียงแค่นี้ก็ไม่เสียสิทธิ์สามารถทำได้ลงทะเบียนได้บนโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะมีคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ สตางค์มีเดียยินดีบริการเนาะสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวเลือกตั้งก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวแล้วก็ทำคลิปสั้นๆ มาบอกคุณผู้ชมผ่านหน้าจอช่องสตางค์มีเดีย ติดตามข่าวสวัสดิการและข่าวอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดีย บริการนี้ส่งให้ฟรีไม่คิดตังค์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ